จังหวัดสุรินทร์เมืองแห่งช้างและผ้าไหม ที่นี่คือหมู่บ้านทอผ้าไหมบ้านท่าสว่าง แหล่งผ้าไหมยกทองโบราณที่เลื่องชื่อไปทั่วโลก หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ เต็มไปด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดการทอผ้าไหมจากรุ่นสู่รุ่น ทุกเส้นไหมที่นี่ถูกคัดสรรและย้อมสีด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติ ตั้งแต่เปลือกไม้ ใบไม้ ไปจนถึงดอกไม้ ทำให้สีของผ้าไหมมีชีวิตชีวาและคงทน หัวใจของท่าสว่างคือผ้าไหมยกทองโบราณ ใช้กี่โบราณที่มีผู้ช่วยทอกว่า 4-5 คนต่อผืน ต้องอาศัยทั้งความชำนาญ ความอดทน และความสามัคคี แต่ละผืนเปรียบเสมือนงานศิลปะที่ใช้เวลาเดือนต่อเดือนกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ บางผืนถูกใช้ตัดชุดถวายในงานพระราชพิธีสำคัญ การมาเยือนบ้านท่าสว่าง ไม่เพียงได้สัมผัสผ้าไหมอันเลอค่า แต่ยังได้สัมผัสหัวใจของคนสุรินทร์ที่เปี่ยมด้วยรอยยิ้ม ความอบอุ่น และความภูมิใจในรากเหง้าของตน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอให้พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
พี่ชื่อพี่ณัชชันไหมไทยนะคะ ก็จะมีร้านอยู่ที่บ้านท่าสว่างเป็นถนนคนเดินนะคะ จ้ะก็จะมีร้านอยู่ในหมู่บ้านด้วยค่ะ
ที่ตั้งตรงนี้อยู่ที่ไหนครับ
ที่ตั้งตรงนี้จะอยู่ที่บ้านท่าสว่างตำบลท่าสว่างอำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ออกจากเมืองสุรินทร์ประมาณ10 กิโลค่ะ ชุมชนที่นี่แต่แรกเดิมทีนะคะ เราจะทอผ้าไหมไว้ในหมู่บ้านเราเพื่อใช้ในประเพณี เช่น งานบวชงานแต่ง หรืองานอะไรต่างๆนะคะวันเข้าพรรษาก็จะใส่นุ่งไป ตามประเพณีของบ้านเราก็เราจะนุ่งผ้าไหม แล้วทีหลังพอช่วงหลังๆมาที่อื่นเขามี เหมือนบ้านเราอ่ะไปรับจ้างทอผ้า ต่างอำเภอ เช่นพะเนา ชินวัตรสามย่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพวกก็ทิ้งลูกน้อยไปนะคะเดี๋ยวนี้เราก็ปรับเอาความรู้ที่ ได้จากนั้นมาปรับมาทำไว้ มาที่บ้านเราพากันมาใส่ฟิล์มทอผ้าเป็นกี่กระตุกเพื่อจำหน่าย สมัยก่อนเราก็ทอได้ปุ๊บเราก็จะเอาผ้าเราเนี่ยไปจำหน่ายตามร้านรับซื้อนะคะ แต่เขากดราคาเรามากๆเลยค่ะ กดราคาแบบ แต่เราก็ยังสู้คือทอต่อไปทีนี้พอดีอาจารย์วีรธรรมเราได้บารมีของอาจารย์วีรธรรมค่ะ ท่านมาทำโรงทอ ที่หมู่บ้านเรา อาจารย์เป็นคนจังหวัดสุรินทร์เป็นคนหมู่บ้านที่นี่ แล้วทีนี้พอท่านมาทองานยกทองปุ๊บเริ่มมีคณะมาดูงานของท่าน ทีนี้อาจารย์เลยบอกว่าใครมีผ้าที่เคยทอไว้เอามาวางขาย เพราะว่าผ้าอาจารย์ราคาค่อนข้างสูงค่ะ อาจารย์ให้ชาวบ้านเราธรรมดามาวางขาย ทีนี้ก็ชาวบ้านเราก็เริ่มมาขาย นับตั้งแต่นั้นมาค่ะ เราก็เริ่ม ขายขยายเป็นร้าน เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะตั้งแต่แล้วทีนี้เรามาได้ ท่านอาจารย์ทอผ้าให้ ผู้นำเอเปก29 ประเทศ หมู่บ้านเรายิ่งดังค่ะ แล้วก็เกิดมาเป็นวิสาหกิจชุมชน แล้วก็ได้เป็นร้านค้าผ้าไหมเพิ่มมาเรื่อยๆค่ะ
ครับ
มีประมาณ 18-19 ร้านค่ะ
อ๋อครับแล้วเรารับผ้าไหมจากอำเภออื่นมาด้วยไหม
จ้ะ ตัวนี้จะเป็นแหล่งรวมของ ผ้าไหมทั้งจังหวัดเลยค่ะ
ครับ
เราจะเป็นแหล่งรวมสินค้าแหล่งกระจายรายได้ ขนาดใหญ่เลยค่ะเพราะว่าผ้าบางตัวนะคะเราก็ไม่ได้ทอเองเราก็จะมีการขยายจากต้นน้ำสู่ปลายน้ำได้อย่างดีเลยค่ะที่นี่ ค่ะ
แต่ว่าเรามีเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนแต่ละอำเภอใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อถ้าอำเภอไหนมีผ้าไหมก็สามารถส่งมาขายที่นี่ได้ใช่ไหมครับ
จ้ะ พวกเราก็จะแลกซื้อเป็นเงินสดไปเลยค่ะ เป็นการกระจายรายได้แบบแหล่งใหญ่มากๆเลยค่ะ จ้ะ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นงานเขียนทองนะคะผ้าพวกนี้เราจะมัดหมี่ก่อนไป โรงงานเขียนทองเราจะมัดหมี่เป็นแบบหน้านางชายครุยเป็นยกดอกลายลูกแก้วนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ก็จะเป็นลายสร้างสรรค์งานชายครุยธรรมดาเลยค่ะ เนื้อจะนุ่มนิ่มพลิ้วมากเลยค่ะรุ่นงานรุ่นนี้ เนี่ยค่ะก็จะเป็นผ้าไหมยกดอกหกตะโกลายลูกแก้วนะคะก็จะเป็นงานสไลด์สี รุ่นนี้ก็จะเป็นลายโบราณงานตีเกลียวเป็นงานครบเส้นแขนเกลียวค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นงานผ้ายกนะคะ ผ้ายกตัวนี้เราจะใช้วิธีโดยการเก็บตะโกและก็ใช้เท้าเหยียบ ให้เป็นลวดลายขึ้นมาค่ะถ้ารุ่นนี้ เนี่ยต้องใช้ความสามารถนะคะก็เราก็จะใช้เป็นกีบโบราณดั้งเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นมัดหมี่ยกดอกกันนะคะ ถัดมาก็จะเป็น มัดหมี่สามตะโกค่ะแต่ละลวดลายก็จะแตกต่างกันไปนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ละลวดลายก็จะแตกต่างกันไป แบบนี้ค่ะรุ่นนี้ก็จะเป็นงานสามตะโก เนี่ยค่ะ แล้วก็ลงมาพวกนี้ก็จะเป็นผ้าสรงยกดอกนะคะ สามารถเอาไปตัดเสื้อตัดกระโปรงหรือตัดกางเกงได้ผ้าพื้นพวกนี้ก็จะเป็นผ้าตัดเสื้อ แล้วแต่ความสะดวกของเราว่าจะตัดเสื้อตัดเรสตัดอะไรได้หมดค่ะ เป็นผ้าพื้นขนาด1 คูณ 2 เมตรกับขนาด1 คูณ 4 เมตรค่ะ แล้วก็ผ้าผืนนี้ก็จะเป็น ลายสรงโบราณบ้านๆเลยค่ะตัวนี้เราจะโทจากไหมสาวมือนะคะเนื้อก็จะตะปุ่มตะป่ำมีปมเล็กน้อยค่ะ
ครับ
สีไม่เสมอแต่ว่าความหนากับความคงทนจะเยอะมากค่ะ แล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะเป็นงาน หกตะกอหน้านางชายครุยค่ะ สามารถนุ่งประยุกต์แบบ มัดได้เองหรือว่านุ่งเป็นเดรสได้ค่ะแล้วเราก็มีผ้าสำเร็จแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นผ้าอันลุยซีมเป็นผ้าโอ้ยตัวนี้จะเป็นผ้าลายสมอเป็นผ้าลายอัตลักษณ์ของสุรินทร์เลยค่ะ ตัวนี้ก็จากกระโปรงมัดย้อมตัวนี้แม่ค้าทำเองนะคะสนใจที่จะ เรารับทำด้วยค่ะ
อ๋อรับตัดชุดด้วยใช่ไหมครับ
จ้ะ ค่ะตัวนั้นก็จะเป็นผ้าโฮ ลายประจำจังหวัดสุรินทร์ของเราเลยนะคะเป็นงานตัดผ้าป้ายแบบสำเร็จแบบป้าย คือเราจะสามารถ ตัดปรับเอว ขยับ เอวได้ตามขนาดของเราเลยค่ะจ้ะ แล้วฝั่งนี้เราก็จะเป็นผ้าย้อมสีธรรมชาตินะคะ
สีธรรมชาตินี้เขาใช้อะไรย้อม
นี่ค่ะ สีธรรมชาติเราจะย้อมจากเปลือกไม้ใบพืชค่ะ เหมือนคราม สีครามเราก็จะได้จากครามนะคะ เราจะ มีประดู่มีครามมีครั่งน้ำสองมีใบขี้เหล็กใบยะนาง มีประโหดเหลืองก็ได้จากประโหดค่ะเหลืองได้จากประโหด แล้วเขียวจากขี้เหล็กก็จะอ่อนๆแบบนี้นะคะถ้าเขียวเข้มเราก็จะได้จากมันสำปะหลังนะคะ จ้ะ แล้วก็เรายังมีผ้าไหมตัดสำเร็จสำหรับท่านที่มาหาผ้าและใส่ได้เลยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ด้านล่างก็จะเป็น ผ้าไหมงานสามตะกอและตัวนี้ก็จะเป็นลายราชินีผ้าไหมสุรินทร์เลยค่ะเป็นลายโฮบันเตือด ซึ่งถ้าคนสุรินทร์นี้จะรู้จักกันดีมากเลยค่ะ ตัวนี้เราจะย้อมจากสีธรรมชาติเหมือนกันค่ะ ตัวนี้นี่ค่ะ พวกราชินีผ้าไหมสุรินทร์ตัวนี้จะมีหน้านาง เป็นลายโฮบันเตือดค่ะ ตัวนั้นก็โฮโทนเทา สวยงามมากเลยนะคะสีนี้ทำยากมากแล้วอีกพื้นอีก อันหนึ่งก็เป็นลายผ้าขาวม้าขิดเชิงช้างนะคะ เนี่ยค่ะ
สวยมากครับ
สามารถเป็นงานรับไหว้ฝากญาติผู้ใหญ่ได้นะคะงานไหว้งานแต่งก็ได้ค่ะรุ่นนี้จ้ะ แล้วก็จะเป็นคลุมไหล่ผ้าไหม เนี่ยค่ะตัดเดรสได้เลยนะคะ ผ้าคลุมไหล่ลายโฮหลายลวดลายเลยนะคะ ลายช้าง เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ติดต่อได้ทางเพจได้นะคะเพจนัชชันมีโชคและก็เฟซนัชชันมีโชคเดียวกันค่ะเป็นเพจคือสามารถกดติดตามและกดรับชมในเพจเราได้เลยนะคะเลือกซื้อได้ในเพจได้อย่างสบายๆเลยค่ะ
มีเบอร์โทรไหมครับ
มีเบอร์โทรค่ะ 0651196895 ค่ะ
ครับ
ค่ะ ID Line ก็ 0651196895 เช่นกันค่ะ
ครับ